เพชรขุนพลเกียรติจำรูนครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็สามสี่ที
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติจำรูนครับ
ก็อยู่สระบุรีที่เดิมเลยมีใครเป็นผู้ปกซ้อมบ้างตอนนี้
ก็พี่ๆน้องๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
สิบแปด
สูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักไปปล่อยตอนนี้
ห้าสิบห้าห้าสิบหก
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอกับ เพชร
ฉัดเงินเล็ก
เจอใครนะ
ฉัดเงินเล็ก
อ๋อฉัตรเงินเล็กเคยต่อยกันไหม
เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งหนึ่งครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้นอกยกหนึ่งครับ
ไปโดนอะไรเขาวันนั้น
โดนสอง
อ๋อจังหวะพลาดที่มากวันนั้นต่อยเวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบเอ็ดเขาต่อเราปอนด์หนึ่งเขามวยสไตล์
ครับ ก็
แล้ววันนี้มาเจอกันใหม่นะคิดว่าวันนี้เอาคืนกันได้ไหม
ได้
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยัง
ตอบครับ
เป็นไงบ้าง
ขาดปอนด์
เอามาขาดเลยมาสบายเนาะแล้วล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยฉัดเงินเล็ก
อ๋อวันนี้แก้มือเลยวันนี้พร้อมเต็มที่ไม่พลาดเหมือนวันนั้นนะคุมมากี่กิโลไฟนี้
มาโลครึ่งครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สี่สิบห้าสิบ
คนจังหวัด
สระบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อยอ่ะ
กำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีก่อนครับ